เสียงแต่เสียงกูมันไม่
การ เปิดรายการสวัสดีครับ
แต่ตอนกูพูด แบบตอนเปิดเสียงเสียงมันจะดังอยู่นะแต่พอเข้าไปเล่นในเกมใช่ปะ
เอ้ยกูดูทางนี้ดูเดี๋ยวมันจะโดนพัดลมนะมันคือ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 
เสียงมันจะเริ่มหายเว้ย มันจะเริ่มไม่เต็มเสียงแล้วเสียงกูอะ
เฮ้ย
เอาไงดี
กู เสียงเอืออยู่ไอ้เหี้ย
ก็งั้นก็ไม่ต้องเปิดคลิป
เอาแล้วสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องของจัติ Channel นะวันนี้ผมอยู่ในกันในเกมอ่าอะไรนะ
Soul Knight
Soul Knight
กับใครอะกับใคร
เกี่ยวกับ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 ช่องเฟล
ใช่ กับเฟรม Channel เองครับ
เฟล Channel วันว่างๆที่ไม่มีอะไรทำนะเรามาตีบอทด้วยกันดีกว่า
เออใช่
อ่าเข้าแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เราจะ อะไรแล้วปะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึง
ถ้างั้นกู โอเค เล่นตัวนี้แล้วกัน โอเค
โอเคกูรอมึงอยู่
รับตังรายวันแล้วก็ไป มาเริ่มกันเลย
มาพ่อมดเฟล เสียงดังว่ะ เสียงดังมากเลยโอเคเข้าไป
มา ไปเลย
ลุยเลย
เปิดด้วยสายฟ้า
วิ่งวิ่งช็อตวิ่งวิ่งสามแบกเลยเฮียนี่
ไปเลยโอเค
เฮ้ยทางนี้ไปทางนี้ทางนี้
ไป เออ
เออ กูอีกแล้วก็มึงอีก
เออ
เอาไปเอาไปมึงเอาไปเงินไม่พอ
มา ตังค์มีแค่สี่บาทนี่เอ้ย มีสี่บาททำไรอ่ะเออ เปิดมันเปี้ยง
ไอ้ลิงจ๋อ
หายหมด
แม่ก็ตายแม่กักเออ
พุ่งไปนู่นแล้วอ่ะ ดูดิตอนมันตายแล้วมันไหลอ่ะเห็นไหมมันไหลไปนู่นแล้ว
กูไปแล้ว
เปี้ยง
จิ้ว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 
ตาย โอเค
ให้เวลาต่อไป
ไปดูกัน
ไปดูกันว่า
ตรงนี้มีอะไร เอากล่องโอเค
มีสิทธิ์ที่เราจะได้อาวุธแรงๆไหม
ลูกซอง
มึงเอาอะไรกูเอาอาวุธกากๆเองอะไรกัน
เอาลูกซอง
เอามึงเอาลูกซองกันโอเคกูเอานี่ก็ได้
นักเวทใช้ลูกซองเธอ
แล้วกูจะสอน มึงมึงมึงเล่นตัวละครตอนนี้กูนึกถึงกันได้เลยเว้ย
อะไร
ไอตัวละครที่ที่ที่อยู่ในไออะไรเกิดเกิดมาทั้งทีพี่ต้องเทพ
อ๋อเออ
ไออาจารย์พระเอกนะ
อะไรดิ
เอาอะไรดีวะ เอาไปพายดูเลือดแล้วแต่มึงเลยมึงจะเลือกอะไร
โอเค ดูเรือละ มึงเป็นเบอร์หองมึงต้องเลือก มา
มึงกระตุกมันของกูปะแต่ก่อน
กระตุกอยู่ ตอนอ่านในกระตุกแต่ตอนเล่นธรรมดามันบ่กระตุกไง
เออไอ้กูโดน มึงกล้าดียังไงวะ
มามา เปี้ยง ก็เลยเป็นไง
สัตว์เลี้ยงกูยังไม่ทันได้เปลี่ยนนะเว้ยกูยังเป็นน้องเหมียวอยู่
เออ
<laughs> มึงเปลี่ยน ไอ้กูติดอะไรก็ไม่รู้เว้ย
ไอ้หมด
แอสซัสซินอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ผิดผิด เกือบ
เฮ้ยปิดเทอมหาโอกาสเล่น อาร์ วี ไป
โอเค แล้วก็
ถ้ามีคนดูอะนะ
เออ ก็เป็นแพลนในอนาคตนะ
เป็นแผนในอนาคตที่เราจะได้ทำใช่ไหม
เออ
ทำคลิปรัวๆเดี๋ยวก็มีคนมาดูเอง
ใช่ อาจจะมีอะนะ
อาจจะมี
ไม่ใช่ก็ว่าอาจจะ
อุ้ยเหี้ย อุ้ย มันเคยเจอปืนช่างประปายิงไหม
หวังว่าคงจะไม่แหลกเกินไปอะนะตอนอ่านเอาวีอะ
เออภาวนาภาวนา
ปรับกี่เฟรมดีวะ
ที่เครื่องพวกเราไม่แหลกอยู่
เออไม่แหลกไม่แหลกตอนเล่นธรรมดา
ไม่แหลกตอนธรรมดา
หายไปข้างล่างนะ
ข้างล่างข้างล่าง
เอากอง อะไรปะ
อ๋ออะไรลอตเตอรี่อะไรอ่ะ
ไหน
มันทำอะไรบ้างวะ ไอ้ยังเปา
ว้า
ได้อะไรวะ
กูเอาหวยไง
กูได้หวย
เมื่อกี้ได้สิบห้าบาท ถูกรางวัลที่หนึ่งด้วย ถุยอะ
ทุย เอาแล้วตอนนี้เราต้องเล่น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 ให้มันที่สุดนะเพราะจะปิดเทอมแล้ว
ใช่
เราต้องสอบเว้ย
ต้องสอบใช่ต้องผ่อน
เรายังไม่อ่านหนังสือเลยไม่ดีอะ
ใช่ มาคนมาผ่อนคลายไงก็สอบก่อนสอบอะนั่งผ่อนคลายอะนะ
พอจะพอเขาสอบจริงๆกูไม่รู้เรื่องอะไรเลย
นั่งเก้อย่างเดียวเลยไอ้เหี้ย
กูนั่งเอออยู่ในห้องเลย คือ อุ้ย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 เจ็บเจ็บหนักเลยเนี่ย
เจ็บหนัก เดี๋ยวมึงก็หิวเองอ่ะเอา โอ้
อืม ได้เท่าไหร่แล้วเดียวเงิน
ร้อยเก้า
อู้เยอะมาก
อะไรทนาย
กูได้เลยเนี่ย เฮ้ยสไนไม่เอา
เจ๊ก็ไม่น่าเท่าไหร่นะหกบาท
ไม่คุ้มเลยใช่ไหม
มันจะมีเอาใช้ฟรีอยู่
อ๋อ เอื้อเอื้อเอื้อ
นั่น เอาล่วงเลย เอาล่วงไปแล้ว
กู กูเด้ง <laughs> กูกูไปแล้วดิ ยืดเรียบร้อย
อะไร ไปต่อ
อะไรดีวะเดีย
อืม
อันนี้กูต้องตามใจมึงเพราะกูไม่รู้
กันผิดอ่ะกันผิด
โอเคกันพิษ
เพื่อเอาไว้สำหรับด่านสามถ้าเราไปถึงอะนะ
ถ้าเราไปถึงเราต้องไปถึงอยู่แล้วเราเราเก่งเว้ย
ใช่ เราเก่ง
เราเก่งมากเลยเว้ย เพราะเราเคยเป็นเซียนมาก่อนในเกมนี้
ใช่เราเคยเป็น pro player ใช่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 
เอาไปไส้ลิงโอ้ย
อะไรปืน
ไอ้ปืนนี้ไม่เอาอะ
ไปดูกล่องกัน ปึ๊บโอ้
โอ้โหปัจแจ
กูเอา
กูไม่ใช่เด็กช่าง <laughs> กูไม่ใช่เด็กช่าง
แต่กู กูคือเออกูคือนักเวทที่เป็นเด็กช่างและก็มีลูกซองใช่
กูจะเอาไปหาเรื่องใครมาเพื่อน
เออใส่ใส่กูขอลองอัพลูกซองนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อู้
ไม่ได้แย่
กูจะลองอัพดาบกูนะ
เออ
โอ้โห
อ่า
กูมาแล้วลอยด้านมืด
เออ
กูจะฆ่ามึงกูจะเป็นดาร์คเวเดอร์เว้ยกูจะฆ่ามึง
จะเป็นดาร์คเวเดอร์หรือไง ฆ่าให้หมด
หรือจะฆ่าแม่งเลย
ตาย
อุ้ยแม่งเอ้ย ใช้
ระวัง
กูใช้
อย่าตายนะอย่าตาย
กูใช้ กูใช้อันติได้เฮียมากเลยทีเดียวเออเออเออกู
อัตตีมึงมันโดนแค่หนึ่งเป้าหมายอยู่แล้วไง
กูต้องเก็บเอาไว้เว้ย
มันตีหมู่ไม่ได้ ไอ้ยัง
อือออกไปให้หมดเลยเฮีย กูใช้แค่เนี้ยดาบ ดาบ lightsaber สีแดง
เออส่วนกูเหรอใช้พลังแห่งเด็กช่างไงล่ะ
เด็กช่างเอ้ยเด็กช่างกล ช่างกลอยากมีเรื่อง เฮียนี่แม่งนอนหลับนอนหลับ
นอนแล้วก็บีปูปูกูได้
นอนหลับเพิ่มพลัง มันนอนหลับเพิ่มพลังเจ้าบ้านบูแล้วไงมึง
หิวหิวมา
ไอ้เฮียนี่แม่งถึกว่ะขนาดกูเปิดอันติแล้ว
โอ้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 เจ็บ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 
สวยมากเพื่อนอะไรอ่ะเนี่ยแม่งเอ้ยกันเนี่ยอะไรเนี่ย
โอ้
โอ้หิวโอ้ขอบใจมาก
ขอฮิว ไป
ไปไปไปจะเก่งสักแค่ไหนกันเชียวอะ
เดี๋ยวสุ่มอาวุธก่อนเออ
เอ้ยเอาไปน่ะ
เอาดี
ไป ฟันแม่งไม่เลี้ยงโอ้โหลิงลิงโคตรลิงโคตรห่วยเลย
อืม
ลิงจังเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก
ไป
เออ เกือบไปแล้วกู อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาทางกูเกาะกูรถอยู่เกาะกูรถอยู่เฮ้ย
อ๋อ โอเค
เออ
บนมีอะไรหนอเฮ้ยเดี๋ยวอันเนี้ยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาป่ะเอาป่ะ
เอา
งั้นกูอัพดีกว่า
เออมันเอาละ เฮ้ยตีดูเลือดแม่นบอกว่ารวมตีเป็นระยะไกล
อืม เฮ้ยนี่มันเสริมอาวุธกูดีกว่า
ลองปั้นดูดิ เฮ้ยเจ๋ง
<laughs> เจ๋งเจ๋งเจ๋งเว้ย
เดี๋ยว
คือกลายเป็นดาบ lightsaber อย่างแท้จริงแล้ว
เดี๋ยวกูขอลองอัพพลังของเด็กช่างดูหน่อย
เด็กช่าง <laughs> เด็กช่างได้อะไรเด็กช่างอู้
เออสไปโอเค
เอ้ยกูกูอัพด้วยดิ ปืนกูโง่โง่กูโง่กว่าเดิมอีกไอ้เหี้ย
ปืนพกโง่กว่าเดิมอีกโอ้
เหมือนโง่กว่าเดิมแต่ไม่เป็นไรเว้ย
ไป
เรามี lightsaber อยู่ กูสามารถช่วยมึงได้อยู่นะ
ใช่
เล็กน้อยถึงปานกลางเว้ย
เล่นโดนที่ปลายกลาง
อย่างน้อยกูก็โจมตีระยะใกล้และไกลได้แล้วเว้ยตอนนี้
ที่ได้นะไม่มีฟอร์สอ่ะ
<laughs> เฮ้ยถ้ามีแม่ก็ ก็ดีอะสิ
อืม แม้ก็ได้เต็มตัวไอ้เหี้ย
ตายแน่ มันตายแน่
อืม มา เฮ้ยต่อไปก็บอลแล้วว่ะ
อู้เราจะไม่ตายเดียเราจะไม่ตายเดีย เราจะต้องไม่ตาย
ก่อนอื่นก็ต้องลงไปดูของหน่อยข้างล่างเลยจะมีอะไร
กูจะต้องเปลี่ยนปืนกูแล้วล่ะ
ใช่ก็ก็ขวางแง่เออก็หวังเราอ่ะ
กูเอานี้ดีกว่า
อ่ะ
ได้แล้ววะ
สาธุกาชา เอเคไม่อะ
เออแม่งโคตรห่วยเลยเว้ยเพื่อนเฮ้ยเอาปืนมากูเพื่อน
อืม ไม่อะ
ปืนกูเป็นปืนอะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย แต่แต่ระดับมันเป็นระดับสีฟ้าเว้ย
มันก็พอใช้ได้อยู่ เออมันก็ได้อยู่มา
เอาวะเอาวะ เฮ้ยลิงนี้
สู้กับลิงเล่นปืนกลด้วยวะ
ลิงนี้เราเคยสู้มาแล้วผิดเดียเราเราเราเอาชนะมันได้อยู่เดีย
ได้เราต้องชนะมันได้
กูยิงมั่วเลยเดียกระสุนกูเป็นกระสุนแบบ โอ้ย
หลบได้
โอ้ย
สตาร์ทไปลิง
โอ้ยไปดิดาบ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 กูดาบกูฟันด้วยเอาดิเอาดิดิดิ
ตายตายดี
ดิดิ นี่ไม่ตายมันโยนขี้มาด้วยเดีย
อืม
อุ้ยอุ้ย
มันเล่นของแรงเว้ยลิง
อุ้ยเดียเดียกูกูไม่นะ อุ้ยเกาะกูเดีย
เอออยู่ตรงนั้นแหละที่บอกว่า
จะ กูทนไม่ได้ไหวแล้วเว้ยกูต้องยิงแม่งแล้วไอ้เหี้ย
แตก โอ้ได้เทป
เฮ้ยเอาไหมน่ะ hammer อะ
เออ เอาแล้วกัน <laughs> เจอของดีอะ
โอเคเพื่อนไป
ไปอะ
เราไปด่าต่อไปกันเถอะ
มาเอาอะไรอะ
เอาอะไรดีวะเพื่อน
เอา อืม เอาเอาอันดาบอะ
ดามเนาะ
เออ
ตีแล้วเด้ง เออใช่สิกูมีดาบนี่หว่า
ใช่เอาให้มึงอะ เป็นดาร์คเวเดอร์เต็มตัวเหี้ยปากกระสุน
ดาร์คเวเดอร์ครั้งที่กูมีพลัง Force แล้วนะ เล็กน้อยถึงปานกลางนี่เอามาเล่ยเล็กน้อยถึงปานกลาง
ใช แล้วกูก็เปลี่ยนสายแล้วมาเป็น Explosion แทน
Explosion โอ้โหระเบิด อู้ hammer แม่งน่ากลัวมากพลังมึงเดีย
ไหนโอเค
เฮ้ยปืนจะอะไรวะ
ปืนนั้นรวยอยู่แต่เปลืองเปลืองมานาว
ปืนอะไร โอ้ยเอ้ยดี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 ปืนที่กูชอบ
อืม โอ้เลเซอร์
โอ้โหเลเซอร์มึงเอาไป
ไม่
แม่งกูโคตรว่ามันคุ้ม
เดี๋ยว ไหนดูดิมันใช้สิ เดี๋ยวนะขอ เอาเปะเนี่ย
เนาะ
อุ้ม
โอ้โคตรโคตรโหดเลยว่ะ
ระเบิดตุ้มตามใช่ ระวังกดระเบิดด้วย ไหนอ๋อนี่ไง
มึงมาดิ
ตายมึง ตายหมด อ่าไปต่อ ต่อเรื่อย
ไปไหนก็ไปยังไง
ๆอ๋อวะ
จนกว่าเราจะตายเราจะไม่ปิดคลิปไว้ดี
ใช่ แล้วก็มาต่อ ยาวๆ แล้วก็ตายหมดเลยพวกเวร
โอ้โหโอ้โห พลังทำลายล้างแม่งโคตรรุนแรงเลยพวกเคียนี้ มันหายไปแล้วมันหายไปแล้ว
ไหน ผีอยู่ไหน อ้าวอีผีหาย
มันกูฆ่ามันไปแล้ว
ตาย อุ๊ แตกว่ะแตกว่ะอ้าว
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวกูฆ่าพวกเฮียนี่
ฟันระยะไกลไปเลย นั่นแหละฟันระยะไกลเลยเออ นั่นแหละคิวด้วย โอ้ผีมาใกล้ๆตบดิ
เอามันเลยเดีย
ตายหมด
ความหวังของพวกเราคือคืออาวุธของเราเอง
ใช่
ไปดูซิอาวุธเรามีอะไรบ้าง
โอ้ปืนลุงเอาก่อ้นเอาอะไรดี
โอ้ โอ โอ้แม่งไม่มีอะไรที่กูอยากได้เลยเพื่อน
เอาไงก็เอาลูกซองแล้วกัน
ได้เอ้ยอันนั้นดีเพื่อน
เอื้อเลย
เฮ้ยเดียไปนะ โอ้โหไม่นะเพื่อน กูหิวให้อะ มัน โอ้ไอ
เอามาช่วยหน่อยก็ดีนะ
โอเคโอเค อ่ากูเสียไปยี่สิบสองบาทคุ้มอยู่เว้ยไปเอาพิซซ่าอะไรฟาดหน้าเว้ย
ไป โอ้ย ไม่ใช่พิซซ่าอันนั้นมันราเมง
เอาทำเพลงเหรอ ไอ้คุ้มอยู่เว้ย
เอือแตกอะ
โอ้แบกไปไปเร็วจังดักเวทกู ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูช่วย อุ้ยพวกเฮียดิ
อาม อามอย่าล่วงนะ สู้ๆเข้าไว้
มึงก็รู้ว่าพวกกูอะว่ากูกับมึงเป็น pro player มาก่อน
ใช่เป็น pro player ไง
แค่นี้ไม่ตายหรอก
เป็น pro player ไงเปิดภาษาเลยดิ
Pro player
ก็โปรจริงๆไง
pro pro player ที่ใช้โปรจริงๆ โอ้ยโอ้ยแม่งถังถังเคมีอยู่ใกล้ๆกูเลยเฮียโอ้โห
ไหน
เฮ้ยแต่เราไม่ตายหรอกเรามีกันไอ้กันพิษไม่ใช่
ใช่มีการพิษไงพิษทำอะไรเราไม่ได้เออ หายหมด
จะ
อ้าวเลือดคอ
ทุบ เฮ้ยมาดาเพื่อน
จะขี่ก็ขี่นะ
มึงเอาปะ
ไม่
เดี๋ยวกูเอาไปช่วยดีกว่า
เออช่วยอะ
จะเอาไปช่วยงานไอ้นี่
มันช่วยยิงได้อยู่ เดี๋ยวช่วย ไหน
โอ้ยเลเซอร์กากเดียเลเซอร์กากกากมากไอ้นี่แม่งเลเวลหนึ่ง
อืมไม่ กดตีเลยตอนนี้
กูจะยิงแม่งให้หมดเลยยิงแม่งให้หมดเลย
ยิง ทำให้มันแข็งให้หมด
กูจะช่วยมึงเองเพื่อนกูขี่ กูขี่ก็อดซิลล่าอยู่
ใช่ใช่ใช่ เอาให้หมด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 
สัตว์เลี้ยงกูมีขนเป็นหนามีมีมีขนเป็นน้ำแข็ง
มีเออเป็นอะไรใช่ ไหนตรงนี้
เอาละไปดูสิ โอ
อ้
เดีย
อะไรอะ
มึงจะเอาอะไรวะเดียมึงจะเอาอะไรวะ
อะไรนะ นั่นดิ
กูไม่มีของที่จะเอาเลยโอ้ไม่เอาไม่เอาไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้มสู้นะมึงจะเอา
ไม่มีอะไรอยากได้เลย อย่างน้อยก็สู้เอาเงินหน่อยแล้วกัน
โอเคโอเคเอาเงินเอาเงินมา
ปุ๊บ
กูลงก่อนเดี๋ยวสัตว์เลี้ยงกูตาย
ปาปาปารัวๆให้เยอะ
ไปกันเถอะเรา ปิ้วปิ้ว
ควร ค้อนดีกว่าไอ้เยอะ
กูกูลงกูลงแล้วกูก็วิ่งไปฟันแม่งเลย
ร่วงเลย
เอ้า ไม่เป็นไรเดีย
ลงไปจุ๊บ ลงไปจุ๊บตบไม่ให้หมด
อู้
นี่
โอ้
ลวง เออ อะไรเนี่ยใช้เวลาตั้งสิบเก้านาที
เอาปิดคลิป ได้เวลาปิดคลิปแล้ว
ใช่ปิดคลิปไปอ่ะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะตอนนี้ช่องเรายอดซับน้อยมากเลย
ใช่
ถ้าใครเข้ามากดมาดูนะก็ช่วยหน่อยก็แล้วกันนะครับผม
ช่วยกันหน่อยนะครับ
สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ